สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
បាទតាំងថ្ងៃច័ន្ទសៅរ៍วันพุธ วันพุธรอบ วันวันដាក់វយូរទៅលើតែតែតែទៅទៅទៅប្រាប់ទៅ
ដាក់ទៅ
อะไรแล้วបានប្រាំដុំអភិវឌ្ឍនាស៊ីលិសនិច្ចំវិធាបច្ច័យនោចតារោធម្មាវដ្ឋន្តិអាយុវណ្ណោសុខំពលំអភិបាលតាំងទៅត្រឹមត្រឹមតែខ្លួនឈុតរើក្នុងអំពើ
ចង់សំអុយអេងដាក់សងអុយអុយវាពុនក្មួយ
เช้านี้เมื่อคืน พายุ หนักเข้ามา ฝนตั้งแต่เที่ยงคืน เที่ยงคืนจนถึงตีสองตีสามพี่น้องโอ้ตกหนัก ฝน ฝนตกหนักอย่างมากเลยพี่น้องนะครับ ก็ ทำให้มวลน้ำในคลองเนี่ยก็เพิ่มปริมาณนะ ไหลไม่ทันไปท่วมฝั่งทาง ต้นๆเนี่ยเห็น น้ำขึ้นมาเยอะเลยพี่น้อง น้ำล้นลง ขึ้นสปินเวย์คลองเยอะเลย เพราะว่าขนาด ไหลบ่าออกไปทางสาขาของคลองก็ยัง ยังมาปริมาณเยอะนะครับสำหรับเช้านี้ วันนี้พระท่านมาเมื่อวานพระท่านไป กิจนิมนต์ที่อำเภอเพราะว่า วันที่สิบสามตุลา เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าทางอำเภอก็ ก็นิมนต์พระ ทางวัด ไปรับอาหารบิณฑบาต ในชุมชนเราพระถึงท่านถึงเลยไม่ได้มาเมื่อวานนะครับ สำหรับเช้านี้ได้ดูได้ชมคลิปมาร่วมอนุโมทนาสาธุ บุญด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ